สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวน้อยเมืองยโสแฟนเพจจ้ะพี่น้อง ซื้อไส้กรอกมาจ้ะ ซื้อมาบ่หลาย ลองชิม ลองชิม ซื้อมาแต่โลตัส อันนี้พริกเขาก็แถมมาเด้ แต่ว่าอยากกินพริกเจ้าของ อยากกินปูปลูกจ้ะ ดกๆ
เรียกหนูเหรอ
ก็เลยจะมานั่งกินตรงข้างๆ ต้นพริกนี่ละจ้า มาเด้อ มาเด้อ ว้าย อันมันอยู่พื้นดินมันก็สิโยกนิดหน่อย มากินกัน เด็ดพริกกินเลยจ้า เด็ดพริกข้างต้นกินเลยนะจ๊ะ นี่
นั่งทับแต่
แต่ไส้กรอกนี้ มันออกหวาน มันไม่ออกเปรี้ยว
แกงป่า
บ่แซ่บ
แป้งทอด
เขาต้องซื้อแบบตามรถเข็น อร่อยกว่า
ข้าวไหมอะ
นี่ท่ารถเนี่ย
เหรอ มันยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย
น่ะ เปรี้ยวเลยอ่ะ อร่อย
อันนี้ไม่เปรี้ยวจริงแม่ บ่แซ่บ บ่แซ่บ
ปลาครับ ไอ้ขนมจีนอ่ะ
โอ้ พริก โอ้ พริก แซ่บกว่า
กิน กิน
ก็จะมีเสียงแทรกหลายในเด้อจ้า เสียงแทรกหลายหลาย <laughs> บันเทิงค่ะ เพื่อความบันเทิง มีเสียงแทรกเยอะแยะไปหมดเลย ที่จริงอ่ะ ไส้กรอก ไส้กรอกมันต้องเปรี้ยวเนาะ อันนี้มันออกหวาน ซื้ออยู่โลตัส ไอ้ วู้ สนุกสนานเลยจ้า <laughs> เอามาชิมดู
นี่ไงมะปราง นี่ไง นี่ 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 นี่
เนี่ยอยู่นี่เว้ย ตัง
บางทีเขาแถมมาก บ่หอม บ่หอมคือ
ก็อร่อยอยู่นะ
มันออกหวานจริงๆ มันต้องเปรี้ยวไง เจอพริกเม็ด <coughs> พริกต้นเนี้ย
พริกต้นเนี้ย พริกขี้หนูสวน
ขี้หนูสวน แสบคอเลย บ่ไหว บ่ไหวค่ะ <coughs> ถ้าพริกเม็ดขาวแบบเนี้ย ไม่เป็นไร เนี่ย ไม่เป็นไร โอ้ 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 กล้อง กล้อง กล้อง
คุณต้องการนี่ไหม
<coughs>
โอ้ย เผ็ดจ้ะ เผ็ด คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ่แซ่บค่ะ มันบ่ส้ม มันต้องเป็นไส้กรอกส้มๆ ผู้ใดเป็นเจ้าของ <coughs> ผู้ใดเป็นเจ้าของไส้กรอกอยาก <coughs> ส่งมาให้ซิมกะส่งมาได้เด้อจ้า บ่ติบ่หิค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า